PRYYA เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปี ตอกย้ำความสำเร็จแบรนด์จิวเวลรี่แนวใหม่ ที่น่าหลงใหลในความกล้า พร้อมเปิดตัวคอลเล็กชั่น Cheers สะท้อนแรงบันดาลใจแห่งการฉลองที่อบอวลไปด้วยพลังแห่งความรัก ด้วยความรักในการออกแบบทำให้การสร้างสรรค์ผลงานของ PRYYA ล้วนถ่ายทอดเรื่องราวมากมายแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ภายใต้การบริหารของแอม ปรียสุดา อัครศรีสวัสดิ์ สาวเก่งที่ยืนหนึ่งมากว่า สิบ ปี ตอกย้ำความสำเร็จมาอย่างยาวนาน ทำให้มองเห็นว่าการสวมใส่เครื่องประดับ เป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตน เสริมสร้างบุคลิก และสร้างความมั่นใจได้เป็นอย่างดี และเนื่องในโอกาส PRYYA เฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีในเทศกาลแห่งความสุข พร้อมเปิดตัวคอลเลกชันล่าสุด Cheers ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยพลังแห่งความรัก มวลความสุข และพรายฟองในแก้วแชมเปญ ในงานเลี้ยงเพื่อฉลองส่งท้ายปี โดยภายในงานอบอวลไปด้วยการเฉลิมฉลองกับเหล่าดารา นักแสดงและเซเลบริตี้ที่มาร่วมแสดงความยินดี อาทิ บินท์ สิริธร เชียร์ ฑิฆัมพร ท็อป จรณ และพาฟาว การัญชิดา โดยมีดีเจพีเค ปิยวัฒน์รับหน้าที่พิธีกร
ค่ะ โอเค
แบรนด์เรา
ก็จริง ๆ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆ เพราะว่า รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็กล้องพรึบตกใจเหมือนกัน แต่ว่าขอบคุณมากเลยจริง ๆ แล้วก็แบรนด์ สิบ ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่เมื่อกี้พูดไปเนาะคือว่าเรามารู้ตัวอีกทีนึงอะว่าว่าเราแบบเฮ้ยตัวตนเราแบบเราชัดขึ้นจริง ๆ นะ โดยที่แบบตอนแรกไม่ได้รู้เอง แต่ว่ามีลูกค้ามาพูดให้เรารู้ จนเราเริ่มเช็คกลับไปในแบรนด์ของเราตั้งแต่ day one จนมาถึงวันนี้เนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าเออจริง ทุกอย่างที่เราทำมันมันทำให้แบรนด์เราชัดเจนขึ้นจริง ๆ แล้วก็มันเกิดจากการขอบคุณความกล้าของตัวเองอะค่ะ ที่แบบว่ากล้าที่จะทดลองมันออกมา โดยที่โดยที่ไม่กลัวที่จะแบบมันจะแป๊กหรือเปล่า มันจะขายได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้อะแล้วเราก็ทำออกมาแล้วปรากฏว่าอ้าว feedback ดีนี่ feedback ดีมันก็เป็นกำลังใจส่งให้เราทำต่อไปต่อไปเรื่อยๆ จนมาถึงตอนเนี้ยอยู่ดีๆ อยู่มาวันหนึ่งอ้าวครบสิบปีแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยเราต้องขอบคุณลูกค้านิดนึงเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยเช่นกัน ว่าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้เราก็ไม่เกิดมาจนถึง สิบ ปี แล้วอยู่ได้อย่างสง่างามจนถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็เลยเราก็เลยทำคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาด้วย มันก็เลยเป็นการเฉลิมฉลองเหมาะเจาะมากอะค่ะ สิบ ปีแล้วด้วย มันเป็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็เราก็เลยคิดคอลเลกชันที่อะไรนะที่มันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง นั่นก็คือ การ toast ชนแก้วแชมเปญ พอเป็นชนการชนแก้วแชมเปญปุ๊บเนี่ย เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อะไรในแชมเปญอะที่เราเอามาดึงเอามาทำเป็นจิวเวลรี่ได้บ้าง ก็คิดถึงแบบฟอร์มของความกลมของ bubble ขึ้นมา ก็เลยรู้สึกว่า โอ๊ย อันนี้แหละ แล้วก่อนหน้านี้เป็นคนที่ชอบเพชรแฟนซีมาก คือไม่ค่อยชอบเพชรกลม เพราะว่ารู้สึกว่ามันคลาสสิกเกินไปอ่ะ มันจะทำให้เปรี้ยวยังไงอะไรเงี้ย อันนี้เลยเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากว่า เออ ลองทำไหม ในเมื่อเรามีเรื่องราวมาอย่างนี้แล้ว เรา develop ต่อเลย แล้วมันก็เลยออกมาเป็น คอลเลกชัน Cheers ในวันนี้ใช่ค่ะ อยากให้เข้าถึงทุก target แล้วก็จริงๆอ่ะ คนมักจะมองว่าจิวเวลรี่ของแอมอ่ะเป็นแบรนด์สำหรับวัยรุ่นลงมาหน่อย เด็กลงมาหน่อยหรือเปล่า แอมบอกว่าไม่ไม่เลยไม่เกี่ยว ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ แต่ว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าแอมอ่ะ มักจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบจิตใจเปรี้ยวอะค่ะ จิตใจแบบอ่ะอย่างเงี้ย <laughs> จิตใจเด็กอะค่ะ จิตใจแบบว่าอ๋อฉันกล้าที่จะแต่งตัว ฉันมีความเปรี้ยวเท่ มีความเก๋อยู่ในตัว แล้วฉันไม่กลัวที่จะแบบแต่แต่งตัวต่างออกไปจากเดิมของฉันอย่างเงี้ยค่ะ
คือแบบอยากอยาก
ใช่ก็ค่อนข้างที่จะนอกกรอบด้วยว่ามีความหลากหลายมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือคอลเลกชันแอมอะในทุกๆคอลเลกชันที่ผ่านมาแอมทำแอมทำนอกกรอบตลอดเวลา แอมทำฉีกกฎตลอดเวลา แต่ว่าในคอลเลกชันเนี้ยมันก็ท้าทายที่ว่าการเอาเพชรกลมมาทำให้มันให้มันดูเปรี้ยวเก๋ขึ้นมา โดยที่มันฉีกออกจากความคลาสสิกทำยังไง ซึ่งซึ่งวันนี้มันก็ตอบได้แล้วว่าเราทำได้นี่ มีหลายคนว้าว หลายคนว้าวว่าแบบเอ้ย บางทีมองอยู่ที่ในตู้อะค่ะ แบบ เอ๊ะ อย่างเงี้ยมันใส่ออกมายังไง แล้วพอลองขึ้นนิ้วอะแบบ อู้ อ๋อ มันเป็นเหมือนฟองลอยขึ้นมาเนาะ มันไม่เห็นก้านเนาะ มันแบบเหมือนฟองลอยขึ้นมา โดยที่ เออ มันลอยขึ้นมาจากไหน หรือ หรือแม้แต่อันเนี้ยค่ะ ที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครทำในฟอร์มที่แบบครอบมาแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำเป็นต่างหูห่วงห้อยลง เราก็เลยแบบ ก็อย่าเหมือนสิ เราก็ทดลองทำขึ้นมาดู ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ปรากฏ ปรากฏว่า อ้าว ทำแล้วสวยด้วยอ่ะ เก๋ด้วยอ่ะ แล้วก็ทำให้มันฟองมันดูลอยๆขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ว้าว โอ๊ย อันนี้แปลกไม่เคยเห็น อย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่สร้อยคอ เมื่อกี้ลอง ลอง present ให้ใครดู ทุกคนก็ เออ จริงด้วยอ่ะ มันไม่ได้เป็นห้อย ห้อยลงตามแรงโน้มถ่วงอ่ะ แต่มันเป็นแบบเป็นฟองลอยขึ้นจริงๆด้วย อย่างเงี้ย ใช
วันได้ให้มันเข้ากับ
่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลาย ๆเทศกาลได้อย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ปรับตัวตาม ตามยุคสมัยเนาะ คือหลังโควิดมา เราต้องยอมรับว่าคนใส่จิวเวลรี่เปลี่ยนพฤติกรรมกันเยอะ แล้วซึ่งมัน มัน เราโชคดีด้วย คือเรามีความโจทย์ของเราในตั้งแต่แรกก่อนโควิดเนี่ย เราพยายามจะทำเครื่องประดับให้ ให้ไม่ใช่แค่ออกงานอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถใส่เครื่องประดับเรา เราหรูหราได้ในทุกวัน ทีเนี้ยพอมันมาโควิดมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนให้ ให้ออกงานน้อยลง หรือว่าแต่งตัว casual มากขึ้น เราก็เลยมันเข้าทางเราเลยอะค่ะ จิวเวลรี่มันเป็นอะไรที่ everyday ได้ ใส่ได้ทุกวัน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกลัวเยอะ ไม่จำเป็นต้องใส่อันนี้แล้วแบบว่าเหมือนจะดูออกงานหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลยค่ะ เราเปรี้ยวได้เก๋ได้แล้วหรูหราในเวลาเดียวกันได้ด้วยในทุกๆวัน
หรือว่าจะมีอะไรแบบ
เอ่อครบสิบปีแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเราเราจะมีโปรโมชั่นแต่ว่าโปรโมชั่นน่ะมันจะเป็นสำหรับการ presale ในวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นสำหรับสำหรับ Friend and Family อะนะคะ ก็คือถ้าซื้ออย่างวันนี้ตัดสินใจรับไปสักชิ้นหนึ่งแบบแค่แสนเดียวเองอะแล้วก็เราก็ให้ voucher เลยให้เลย หนึ่งหมื่น บาทสำหรับชิ้นต่อไปใช้วันนี้เลยก็ได้ หรือว่าใช้ในอีกระยะเวลาที่เรามีไว้ในวันอื่นก็ได้อะไร
ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองคอลเลกชันไปด้วยเนาะ
ใช่ๆๆแล้วแล้วมันไม่จำเป็นต้องฉลองฉลองเฉพาะ PRYYA ด้วย มันฉลองในอีเวนต์ไหนก็ได้ในแบบของคุณน่ะค่ะ
ฝากได้อะไรอย่างงี้
ใช่ก็ก็ตอนเนี้ยตอนนี้มันปลายปีแล้วด้วย ส่วนใหญ่ปลายปีมันก็เป็นเทศกาลของขวัญด้วยเนาะพอเป็นเทศกาลของขวัญแล้วอะก็ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะให้ของขวัญใครเอ่อให้ของขวัญอะไรกับกับคนพิเศษอย่างเงี้ยค่ะก็นึกถึง PRYYA ได้ก็ก็มาติดตามใน ไอ จี ก็ได้นะคะใน Instagram เอ่อ PRYYA P R Y Y A underscore fine jewelry นะคะแล้วก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันก็ได้ หรือว่าจะโทรเข้ามาที่ร้านก็ได้ค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว